ปริมาณไฟยังอยู่เยอะครับ เลื่อยขึ้นไปนั่นนะครับ มองขึ้นไปบนยอดเขานู่น เสียดายครับ แต่พอโดนไฟอีกหลายๆปีก็คง ไม่เหลือ
สำหรับตอนนี้เนี่ยปัญหาของประเทศเราที่กระทบกับทุกๆคนเลยน่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นควันหรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรา โอ้โหโดนผลกระทบกันแทบจะทุกคนเนี่ยนะคะอย่างแรกเราก็ต้องระวังสุขภาพเนาะแต่ในขณะเดียวกันนะคะปัญหานี้เนี่ยมันเป็นปัญหาแทบจะเรียกได้ว่าคนทุกระดับเนี่ยต้องมาร่วมมือกันนะคะอย่างปัญหาระดับประเทศเราก็คงจะต้องให้องค์กรต่างๆร่วมมือกันเนาะแต่สำหรับตัวพวกเราเองนะคะสิ่งสิ่งที่จะช่วยได้ดีที่สุดก็คือว่าพยายามลดนะคะการเผาการ ทิ้งขยะที่ไม่เป็นที่เป็นทางเนาะแล้วก็เรื่องของรถ สุขภาพของรถทั้งหลายนะคะตรวจควันตรวจ เรื่องของเครื่องยนต์ให้ดีอันนี้ก็เป็นการช่วยได้ทางหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราอยากจะให้ ทุกๆคนที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นลดเรื่องปัญหาของฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยได้มากที่สุดเราก็ต้องช่วยกันแม้ว่าจะคนละเล็กคนละน้อยนะคะปัญหาใหญ่ก็ต้ององค์กรระดับใหญ่นะคะแต่ว่าพวกเราเองก็สามารถช่วยได้เช่นกันแต่วิธีดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดนะคะ ใช้หน้ากากเวลาที่ออกไปกลางแจ้งหรือว่าต้องอยู่ในที่มีฝุ่นควันเยอะๆอย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดก่อนด้วยค่ะ